โอเคครับ วันนี้ผมจะมาแจกชีดดาบกันนะครับ ตามผมมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะ ว่าจะเจอไหม ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ เสร็จแล้วเข้าสู่ไบโอมน้ำแข็งนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วก็ผ่านดันเจียนนะครับ แล้วก็เข้าสู่ทะเลทรายนะครับ แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ถึงแล้วครับ ใจเย็นนะฮะ โอเคเนี้ยก็จะถึงแบบนี้นะครับผม แล้วก็ขุดลงไปเลย ชึบ มันก็จะเจอดาบตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับผม ดาบเนี้ยไม่เห็นก็เอานอนไปนะฮะ เห็นดาบครับ โอเคเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอบายก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ชีตดีๆผมจะมาแนะนำให้ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ